จ้า สวัสดีจ้า แม่มาแล้วนะจ้า เรามาดูดวงความรักราศีกรกฎลัคนากรกฎกันเลยนะจ๊ะสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่เอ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  ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะจ๊ะ ดูได้ทั้งดาวจันทร์ดาวศุกร์ลัคนาแล้วก็ ดูตามตะวันตกนะ โอเค แม่กลับมาแล้วนะในช่วงนี้นะคะ ป่วยนะคะ ถึงขนาดให้เครื่องช่วยหายใจเลยทีเดียวนะคะ ตายแล้วฟื้นนะคะ แม่มาใหม่นะคะ เสียงเริ่มดีขึ้นแต่ยังหอบนิดหน่อยนะคะ จะลงคลิปให้เรื่อยๆนะ ยังไงไม่ลืมกัน นะคะ โอเคนะคะ เอ่อ ตอนนี้ชื่อของ YouTube เปลี่ยนเป็นอาจารย์บอสมหาชัยนะคะ เพราะว่ามีคนถามหลายคนมากเลยว่า ชื่ออะไรนะคะ ก็เป็นอาจารย์บอสแล้วกันนะคะ ใบแรกนะคะ Queen of Pentacles นะคะ ใบที่สอง สิบไม้เท้า นะคะ แล้วใบข้างบนนะ เอ่อ King of Chalice เขาบอกว่าถ้าตัวคุณนะคะ ในช่วงนี้มีคนอายุมากกว่าเข้ามาชอบนะคะ ก็ จะสนับสนุนคุณทั้งในเรื่องการงานนะคะ เอ่อ หรือสนับสนุนคุณให้มีอนาคตนะนะ สรุปนะ ถ้าเกิดว่าใครมีแบบมีคนที่อายุมากหรือว่าหน้าที่การงานที่ดีกว่าเรามีมาแนะนำนะคะ เข้ามานะคะ คนคนนี้โดดเด่นละกันเนาะ อ่า หรือว่าเราจะเลือกใครคนคนนี้ลักษณะโดดเด่น ยิ่งแก่มากยิ่งดีนะขอบอกนะ นะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยโรแมนติกนะ แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะว่าค่อนข้างขี้เหนียวนะคะ แต่ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเราคิดว่าหูยเจอคนนี้ถึงขนาดจะต้องมีบ้านมีรถอะไรเลอะเทอะนะคะ อย่าไปคิดขนาดนั้นนะคะ เอาเป็นว่าชีวิตอยู่รอดดีกว่าที่มึงเป็นอยู่ก็คือโอเคแล้วนะคะ ใครที่คิดแบบแม่ก็จะอยู่ได้เรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าใครที่คิดฟุ้งเพ้อเจ้อ ถ้าเกิดเขาไม่ได้ตามใจที่คุณคิด คุณก็บอกเขาไม่ดีปะ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดให้อยู่กับที่กับทางนะคะ อย่าฟุ้งเฟ้อหรือว่า over acting นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาขอเราไปขอเขาอยู่ดีๆ คบกันไม่เท่าไหร่ ไปขอเขาซื้อรถนะคะ ลองคิดดูสิ ถ้าเกิดมีคนคบมายังไม่ถึงเดือนมาขอเราซื้อรถเนี่ย จะรู้สึกเป็นยังไงนะคะ อันนี้แค่ตัวอย่างเท่านั้นนะจ๊ะ อย่าคิดจริงจังไปนะจ๊ะ โอเคนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ ได้ทั้งแปดดาบ ได้ทั้งเก้าดาบ มันเจ็บช้ำสาหัสนะคะ แต่ว่ามีเดวิลว่ะ เขาบอกว่า ความรักนะคะ ความรักที่มันที่จะต้องต่อสู้กับอารมณ์ตัวเองเนี่ย เหมือนรู้ว่าเขาหลอกนะคะ เราก็เต็มใจให้หลอก แต่มันทำยังไงอ่ะ มันติดเซ็กอ่ะนะคะ ประมาณว่าเย กันอย่างเดียวเลยนะคะแต่ก็ตีกันชิบหายอะไรอย่างนี้นะคะมันเหนื่อยมันหนักมันหน่วงถ้าเกิดคุณพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปแล้วเนี่ย มันจะเจอสิ่งที่ดีนะคะแต่ให้คุณเป็น The Fool ก่อน มึง Fool ให้ให้ให้ชัวร์ด้วยนะไม่ใช่แค่แบบว่าทะเลาะกันอาทิตย์หนึ่งแล้วบอกเลิกแล้วไม่ใช่เดี๋ยวพอมันโทรมาก็กลับมาเยกันใหม่นะจ๊ะอันนี้ไม่ใช่แต่ระวังการกลับมานะเพราะว่ามีหกเหรียญ ตัวคุณขี้ใจอ่อนขี้สงสารน่ะนะแต่จริงๆแล้วตัวคุณก็รักใครรักจริงนะรักใครรักจริงหรือว่าฉันคิดว่าฉันทำหน้าที่ไม่บกพร่องอะทำไมกูต้องเจอคนอย่างนี้วะแต่ราศีกรกฎก็คือจะเปลี่ยนไปนะคะเปลี่ยนไปทำดีที่สุดแล้วถ้าไม่ดีก็ถอยออกมานะคะแต่มันจะมีความผูกพัน ผูกพันไม่ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่มันทำให้คุณเนี่ย เหมือนแบบยากยากที่จะเลิกนะคะที่เป็นอย่างนี้ Temperance เนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้ความรักที่ไกลกัน นะคะไกลกันหรือว่าแบบไม่ได้ตัวติดกันแล้วคุณจะได้ลักษณะความรักแบบนี้นะคะไกลกันไม่ได้ตัวติดกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าในลักษณะว่าเลิกไม่ขาดนะคะก็คือถ้าในลักษณะหนึ่งที่ยังมีแฟนอยู่นะคะมีแฟนอยู่ที่แบบก็เลิกไม่ขาดแต่ถ้าเป็นคนโสดก็ลักษณะแบบว่า เอ่อมีช่องว่างนิดนึงนะคะมีช่องว่างของหัวใจนิดนึงนะคะโอเคนะคะเรามาเลือกเรามาดูไพ่ ของคน อะไรอ่ะคนมีคู่ก่อน นะคะอันนี้เป็นชุดความรักโดยเฉพาะเราจะไม่เปิดการงานนะคะเดี๋ยวการงานค่อยเปิดทีหลังนะคะจะได้มีคลิปมาอัปเดตนะคะไม่ใช่ว่าเปิดสิบสองคลิปแล้วหายไปเลยนะคะเดี๋ยวจะลืมจานบอสกันนะจ๊ะ ไพ่ใบแรกนะคะของคนมีคู่นะ โอ้ย เก้าดาบมาอีกแล้ว อืมแล้วก็มีดาบอีกมีแม่งเข้าไป เขาบอกว่า เก้าดาบเนี่ยให้ระวังถูกหลอกนะคนมีคู่ นะคะไม่ใครหลอกใครก็แล้วแต่ไม่ไม่เธอหลอกฟันเขาก็เขาหลอกฟันเธอนะคะ แต่ว่าหลอกฟันไม่เป็นไรนะคะดีกว่าคบคบแล้วไม่ฟันเนี่ยคุณจะต้องไปพบแพทย์นะว่าคุณเป็นอะไรที่อวัยวะเพศหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้แม่ล้อเล่นนะพูดได้ขำถ้าไม่ได้โดนหลอกเรื่องการงานก็โดนหลอกเรื่องความรู้สึกอ่า ใครที่เป็นอย่างนี้นะคะให้ระวังให้ดีให้ระวังให้ดีนะจ๊ะ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับรักต่างวัยด้วยแล้วนะคะ รักต่างวัยนะคะหมายถึงว่าแบบ เอ่อต่างกันมากๆแบบผู้หญิงคบเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะเจอเข้าอย่างจังนะคะ ประมาณนี้คือแบบ หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายที่คบเด็กห่างกันเยอะๆนะคะประมาณนี้ ประมาณนี้เลยให้ระวังโดนหลอกละกันราศีกรกฎแต่บางท่าน อาจจะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้มาแล้วนะคะ อืม อันนี้คนมีคู่นะคะ Knight of Pentacles โอ้มาสองใบ โอเค คนมีคู่นะคะ โอ้ยได้ Wheel of Fortune ด้วยนะ คนมีคู่ถ้าเกิดว่าเป็นคู่ดีนะคะ เป็นคู่ดีช่วยกันทำมาหากินดวงคุณรุ่งเรืองแน่นอนอ่ะสรุปแบบนี้แล้วกัน ดวงคุณรุ่งเรืองแน่นอน จะเป็นคู่ที่รักกันมาก เพราะว่าราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนขี้ใจอ่อนใจน้อยยอมคนนะ ประมาณนั้นนะคะ มีอะไรก็แบบเททุ่ม ทุ่มเท ทั้งแรงกายแรงใจแทบจะให้เขาหมดนะคะ แต่ก็ยังมีสัญชาตญาณของความเป็นคนอยู่นะคำว่าสัญชาตญาณของความเป็นคนคือว่า แกล้งโง่อะแกล้งโง่ รู้ว่าแบบมาหลอกกูแต่กูก็ให้ในระดับหนึ่งอะแต่ว่าไม่ได้หมดตัวนะคะ แต่เรื่องความรักของหัวใจเนี่ยให้หมด เพราะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนใจอ่อนนะคะ ใจอ่อน อันนี้แม่หมายถึงว่าถ้าคนมีคู่อ่ะเราสรุปคนมีคู่นะคะ บอกว่าถ้ารักกันดีรักกันมากนะคะ รุ่งอ่าสรุปแค่นี้แล้วกันนะจ๊ะ โอเคต่อนะคะ อีกสองใบ อีกหนึ่งเซต โอ้ มีสองไม้เท้าแล้วก็มี Devil นะคะ มี King of Cup นะคะ เอ่อ อาจจะมีคนที่เข้ามานะคะ คนมีคู่ถ้ามีมือที่สามเข้ามาเนี่ย คุณจะต้องรู้สึกว่าคนคนนั้นน่ะ คนที่เป็นมือที่สามเนี่ย คุณจะหลงนะคะ คุณจะหลงเขามากเลย แบบ โอ้ยเนี่ยตั้งแต่ชีวิตมันไม่เคยเจออะไรอย่างนี้นะ คุณจะอยู่ตกในห้วงของอารมณ์นะคะ คุณจะหลงเขามากนะทำให้คุณเนี่ยสองจิตสองใจกับแฟนของคุณนะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เอาสั้นๆ ถ้ายังไงก็อยากรู้นะคะ แอดไลน์มาคุย นี่ไลน์อยู่ตรงนี้ ตอนนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวใช้ไพ่ Angel มาสรุปให้ราศีกรกฎนิดนึงนะคะ ขอสับไพ่ก่อน ในระหว่างที่สับไพ่แม่จะบอกนะ ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ โควิดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำมาหากินกันนะ ก็เป็นดูดวงนะคะ ห้าคำถาม เก้าสิบเก้าบาท แล้วก็ เอ่อ แล้วก็มีแบบ สองเก้าเก้า นะคะ เปิดหมดสำรับ ถามแม่งทุกอย่าง ถามแม่งหมดสำรับเลยนะคะ สองเก้าเก้า ก็ถ้ายังไงก็เรามาคุยกันนะจ๊ะ ในระหว่างที่เราว่างๆดูเล่นๆกันนะจ๊ะ แต่ทักจริง โอเค ใบแรกสรุป past life relationship นะคะ ต่อนะคะ เดี๋ยวเปิดทีเดียว เอ่อ คนมีคู่นะ Give you relationship a chance โอ้ ทำไมมีแต่ relationship วะ Give you relationship a chance นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง Retreat อืม มี retreat ด้วยนะจ๊ะ เขาบอกว่าตัวคุณเนี่ย ความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาทำไม ให้โอกาสเขาเถอะ เขาว่าอย่างนี้ ให้โอกาสเขานะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เออมันจะเป็นการที่ว่า retreat มันจะอยู่ในห้วงเวลา ห้วงเวลาของคุณที่เขากลับมาในชีวิตคุณนะคะ ถ้าคุณ ก็เข้าใจนะคะว่า เออถ้าในตัวคุณเนี่ยล่าถอยไปแล้วนะคะ ล่าถอยเหมือนกับว่าหัวใจคุณเนี่ยล่าถอยไปแล้ว เข้าใจ ถ้าคุณล่าถอยไปแล้ว ให้โอกาสโปรดให้โอกาสความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เขาว่าอย่างนี้ เพราะว่ามี relationship มาถึงสองอันนะจ๊ะ ถ้ายังไงก็เชื่อไพ่นิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งใจด่วนใจร้อนเลิกกันนะคะ แต่ก็แล้วแต่เคส by เคสนะคะ ถ้าเกิดมันเหี้ยมากก็เลิกคบมันไปนะจ๊ะ โอเคนะ เรามาดูไพ่คนโสดนะ ไพ่คนโสดต่อกันเลยจ้า อืม สับแป๊บ ราศีกรกฎไพ่คนโสดใบแรกชุดแรกนะจ๊ะ อืม สิบไม้เท้า โสด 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 อุ้ย ทำไมเก้าดาบนี่มาตลอดเลยวะ ราศีกรกฎ แล้วก็ King of Cup บอกแล้วราศีกรกฎ เอ่อ คนโสดนะ ให้มุ่งมั่นเรื่องการงานนะคะ ไปก่อน แต่ถ้าเกิดคุณมุ่งมั่นเรื่องความรักเนี่ย นอกจากคุณจะเหนื่อยแล้วเนี่ย ก็ยังโดนหลอกด้วยนะคะ เหมือนดวงช่วงเนี้ยของคุณเรื่องความรักไม่โอเค แต่ถ้าเกิดคุณคบคนที่อายุมากกว่าอย่างนี้ คุณจะโอเคนะคะ บางทีคุณอาจจะไม่ได้รักเขา แต่ว่า เขาดีแล้วเขาเข้าใจเราอะประมาณเนี้ย คุณจะคุยเหมือนลักษณะคุยรู้เรื่อง หรือว่าเป็น กัลยาณมิตรที่ดีกันไปก่อนนะคะ อาจจะมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้คุณมีความสบายใจได้ แต่ถ้าเกิดคุณคบหรือว่าคนโสดนะคะ ให้แบบว่ามีความสัมพันธ์ทางชู้สาวนะคะ หรือว่าคุณด่วนตัดสินใจเร็วเกินไปนะคะ คุณอาจจะพลาดพลั้งนะคะ เจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจได้นะคะ เจ็บตัวเราไม่ว่าเจ็บใจเราไม่ยอม เสียเงินก็ไม่ยอมนะคะ ต่อนะคะสำหรับคนโสด อะไรวะ ได้เมื่อกี้ก็ได้แปดดาบเก้าดาบนี่ก็ได้อีกแล้ว โอ้ยตอกย้ำจริงจังนะคะ ตอกย้ำจริงจังเลย อืม แปดดาบนะคะ หมายถึงว่าสถานการณ์คนโสดเนี่ย ถ้าไม่ขยับไปไหนเนี่ย ระวังนะ แฟนเก่าจะกลับมาคืนดี ถ้าคุณยังโสดอยู่กับที่ แฟนเก่าจะกลับมาคืนดีแบบไม่รู้ตัวนะจ๊ะ เพราะคุณโสดไง แต่ถ้าคุณมีคนใหม่แล้วเนี่ย ก็คงไม่ ในลักอีกในลักษณะอีกทีคืออาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ เออ ไม่ว่าจะเป็นรักต่างวัยต่างฐานะ ที่มันอะไรที่มันเป็นอะไรที่ตรงข้ามกันน่ะนะ คุณจะเจอคนคนนั้นนะคะ แต่เป็นความตรงข้ามที่ลงตัวเว้ย อย่างเช่น เขาแข็งคุณอ่อน พอมาความสัมพันธ์กันมันก็เลยทำให้ ไม่ใช่แข็งก็แข็งมันก็เลิกไปใช่ไหมถูกไหม ถ้าอ่อนก็อ่อนแม่งก็พอดีอ่ะ ไปไม่ถึงฝั่งนะคะ เขาแข็งคุณอ่อน มันก็ทำให้คุณสองคนเนี่ยไปด้วยกันได้นะคะ อย่างเช่นอีกอย่างหนึ่งเขาชอบกินเผ็ด ตัวคุณชอบไม่เผ็ด พอสั่งสองอย่างลองกินกันไปลองกินกันมา มันก็อร่อยเหมือนกันนะคะ หรืออายุอายุต่างกันนะคะ ฐานะต่างกันนะคะ มันจะต้องมีสักอย่างหนึ่งแหละที่มัน opposite ของสำหรับคุณนะจ๊ะ โอเค ต่อ Knight of Cup นะคะ Knight of Pentacles มาให้หมดเลยแล้วกันนะ แล้วก็เพจ เขาบอกว่าช่วงนี้นะ คนโสดเนื้อหอมนะคะ มีตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่คนแก่มาหมดนะคะ ให้เลือกดีๆแล้วกันนะจ๊ะ มาหมดทุกรุ่นนะคะ รุ่นพ่อรุ่นลูกนะคะ หรือรุ่นเรามาหมดจ้ะ ได้หมดถ้าสดชื่น เอาหมดไม่ได้นะคะ แต่ครบหมดได้ นี่คนละอย่างกันนะ ให้แยกดีๆ เอาหมดไม่ได้ แต่ครบหมดได้ แต่ถ้าบางคนเอาหมดมันก็เรื่องของเราปะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ ไม่ว่ากันนะ เราจะไม่ว่ากัน เพราะว่ามันเรื่องของใครเรื่องของมันนะคะ เราไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน กลัวค่ะ โอเคนะคะ สรุปคนโสดดีกว่า soulmate คุณจะเจอเนื้อคู่หรอ แล้วก็ finance and career ด้วยนะคะ ปัญหาเรื่องการเงินให้ระวังนะจ๊ะ แล้วก็ healthy family เขาบอกว่า เอ่อ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินเนี่ย ถ้าไม่ ถ้าไม่ให้ทางพ่อแม่พี่น้องคุณช่วยเนี่ยนะคะ ก็จะมีลักษณะว่าคนที่มีฐานะดีมาชอบเรา แต่ก็ไม่ถึงขนาดว่า โอ้โห หมดเนื้อหมดตัวให้จนหมดเนื้อหมดตัวใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งคุณจะได้เนื้อคู่ฐานะดี ไม่ก็ฐานะไม่ดีนะ ตีกันทั้งวันก็มีนะคะ มันมีสองอย่างที่ตรงกันข้ามกันนะคะ หรืออีกลักษณะหนึ่งถ้าคุณชอบใครชอบใคร คุณก็อาจจะให้ทางครอบครัวประสานงานให้นะคะ หรือว่ามีใครมาแนะนำคุณนั่นเองนะจ๊ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ดูดวงก็มี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถามนะคะ เอ่อ ตอนนี้ใครๆก็แบบ ช่วงสภาวะเศรษฐกิจเนาะแล้วก็แบบ สองเก้าเก้า นะคะ อาจารย์บอสมหาชัยนะคะ ถ้ายังไงก็ไปกดไลค์เพจนะคะ แท็กเพื่อนแล้วก็ แคปมาให้แม่ดูก็จะได้ราคานี้กันนะจ๊ะ สวัสดีจ้า